สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนไปดูบทสัมภาษณ์นะครับของ pro player ที่เล่น High Stake Poker นะครับเขาคือ Andrew Robl ครับ เราไปดูนะฮะว่าอะไรนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นตัวแปรในการสร้างความสำเร็จของเขาครับ แอนดริวครับเราต้องปรับตัวตลอดใช่ไหมไม่ว่าโป๊กเกอร์หรือในชีวิตจริง ใช่ครับแน่นอนเลยนะฮะถ้าเราหยุดพัฒนานะครับแปลว่าเราได้ตายไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในความคิดของผมเนี่ยสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะคือการพัฒนาตัวเองครับแล้วก็การเติบโตขึ้นในทุกๆวันและอีกอย่างที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับคือการมองตัวเองว่าใช้ชีวิตไปในทางไหนอยู่นะฮะตอนนี้และอะไรที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้นะครับเช่นความอิสระหรือว่าความกลัวและก็เป็นคุณค่าในการใช้ชีวิตของคุณนะฮะคนส่วนมากเนี่ยไม่คิดถึงเหตุผลและคุณค่าในการทำอะไรบางอย่างในชีวิตของพวกเขาล่ะครับและพอไม่มีเหตุผลนะมันก็ทำให้คุณค่าในการทำงานของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้เลย แอนดรูผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แตกต่างกันมากเลยนะที่จะรู้ว่าคุณค่าในการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมันคืออะไรแต่เลือกไม่ทำนะกับการที่ไม่รู้ว่าคุณค่าในการใช้ชีวิตของตัวเองคืออะไร ใช่แล้วล่ะครับเมื่อคุณสามารถรู้ว่าคุณค่าในการใช้ชีวิตคืออะไรและอะไรที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณจะสามารถทำตามสิ่งเหล่านั้นได้แต่ถ้าคุณไม่รู้อะไรนะครับมันจะทำให้คุณกำลังติดอยู่ในกรอบที่ไม่มีทางออกครับ ใครที่อยู่รอบข้างคุณในตอนนี้และทำไมคุณถึงรักพวกเขาและให้พวกเขาอยู่ในชีวิตคุณครับโอ้โหผมพูดได้เลยครับว่าคือภรรยาของผมนะครับเธอสนับสนุนผมทุกอย่างเลยเธอค่อนข้างที่จะต่างจากผมผมเป็นคนค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะครับแต่เธอเป็นคนที่เป็นมิตรมากทุกคนรักเธอเธอรู้วิธีคุยกับผู้คนและเธอก็ติดดินมากๆเลยส่วนผมนะต่างจากเธอมากๆเลยนะครับผมเก็บตัวผมไม่ค่อยชอบคุยกับคนอื่นแต่เธอก็สำคัญมากที่สุดสำหรับชีวิตผมนะครับและอีกหนึ่งเลยก็คือหมาของผมผมรักหมามากรักในความล่าเริงของมันครับแต่ก็อย่างที่รู้นะฮะผมเล่นโป๊กเกอร์มากและคนรอบตัวผมก็มีแต่นักโป๊กเกอร์หรือคนที่ประสบความสำเร็จและพวกเขามีบางอย่างที่ผมชื่นชอบและผมสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับอันดิวครับแล้วเป้าหมายของคุณล่ะคุณมีเป้าหมายบ้างไหมในปัจจุบันเนี่ยว่าทำไมคุณถึงมาอยู่จุดนี้และทำไมถึงได้เล่นโป๊กเกอร์และกำลังเล่นโป๊กเกอร์เพื่อใครมีสิครับเป้าหมายของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตเพราะถ้าคุณไม่มีเป้าหมายเนี่ยต่อให้คุณชนะเงินจากโป๊กเกอร์เป็น10ล้านก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขนะเพราะฉะนั้นนะครับมันสำคัญมากๆเลยที่คุณกำลังรู้ว่าคุณกำลังเล่นเพื่ออะไรอยู่ และก็สำคัญเหมือนกันนะครับที่จะตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นผู้ชนะ ไม่งั้นเป้าหมายเนี่ยคงเป็นแค่สิ่งที่เราอยากจะได้เงินแล้วก็คงทำให้แบบหมดกำลังใจในการเล่นนะครับงั้นคุณบอกผมได้ไหมว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรในการเล่นโป๊กเกอร์ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในจุดที่โป๊กเกอร์เนี่ยทำเงินให้ผมได้มาก พอที่จะทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องเล่นอีกแล้ว ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยมีเงินในระดับหนึ่งแล้วนะ ก็ไม่จำเป็นต้องทำงานแล้วก็ได้ แต่พวกเขาก็ยังจะพยายามที่จะหาเป้าหมายใหม่ที่จะทำเงิน แล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เหมือนว่าการทำงานแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แล้วก็ไม่ใช่การใช้ชีวิตอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยมองว่าพวกเขาสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปช่วยคนอื่นได้ เช่น การเปิดมูลนิธิ การสร้างโรงเรียน หรือการสร้างงานให้คนอื่นก็ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเป้าหมายที่จะขับเคลื่อนพวกเขาไปข้างหน้าได้นะครับเหมือนลูกชายผมเลยนะ เขาบอกว่าเขาอยากเป็นเศรษฐี ผมถามเลยว่าเขาทำไมล่ะทำไมถึงอยากเป็นเศรษฐี เขาบอกว่าผมอยากจะมีทุกอย่างที่ผมต้องการ ผมก็เลยถามลูกของผมนะว่าตอนนี้พ่อก็มีทุกอย่างที่ต้องการในชีวิตนะ แต่พ่อก็ไม่ได้เป็นเศรษฐีทำไมถึงอยากเป็นเศรษฐีล่ะ ผมนะพยายามสอนให้เขาได้คิด แต่เขาก็ยังคงเด็กเกินไปที่จะเข้าใจ ในก่อนที่ปี 2018 จะเริ่มเนี่ยคุณมีเป้าหมายอะไรที่อยากจะสำเร็จในปีนี้ไหม ในปี 2018 ล่ะครับ ผมและภรรยากำลังสร้างบ้านอยู่ และกำลังออกแบบทุกอย่างในบ้านไปเป็นไปตามในสิ่งที่เราต้องการนะ นั่นแหละคือเป้าหมายของผมในปีนี้ครับ คุณกำลังวางแผนสำหรับปีนี้ไหมแบบที่นั่งลงแล้วก็เขียนเลยนะครับ ว่าต้องทำอะไรสำเร็จได้ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะผมเคยเป็นคนแบบนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแล้ว เพราะผมได้เรียนรู้จากภรรยานะ แต่ก่อนเนี่ยผมเคยเป็นคนที่มีระเบียบมากๆเลย ตั้งกฎให้ตัวเองต่างๆนานา แล้วก็ไม่ยอมที่จะแหกกฎ แต่ตอนนี้ผมกลายเป็นคนที่สบายๆมากขึ้น พยายามที่จะมีความสุขมากขึ้นแทนครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันดีสำหรับคุณไหม ก็ดีขึ้นนะฮะ ผมยังคงเป็นตัวเองเหมือนเดิมนะครับ แอนดรูครับ คุณพยายามที่จะเปลี่ยนโลกให้เป็นแบบไหนในสไตล์ของคุณไหม ผมคิดว่าผมแค่อยากให้โลกเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ขึ้นนะ ไม่ใช่แบบที่ยิ่งใหญ่แบบที่ทุกคนจะต้องได้รับ แต่แค่ตัวผมเองพยายามที่จะทำดีกับคนอื่น ใส่ใจคนอื่นมากขึ้น แนะนำพวกเขาสู่ทางที่ดีขึ้นแค่นั้นเองครับ สมมุตินะฮะถ้าพวกเขาอยากจะเก่งขึ้นในโลกของโป๊กเกอร์ ผมก็พยายามที่จะแนะนำเขา และอีกอย่างนะครับ แค่พยายามมองโลกในแง่บวกมากกว่าลบนะ ผมว่าทุกคนก็น่าจะมีความสุขมากขึ้นแล้วล่ะครับ เป็นไงกันบ้างครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับบทสัมภาษณ์ของ Andrew Robl นะฮะ ผมว่าได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้ความรู้ความคิดของ pro player นะครับทำให้เราสามารถนำมาปรับใช้พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นอีกเลยนะฮะ ยังไงถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Flip Poker กันด้วยนะครับผม